จริงๆรู้สึกขี้เกียจ โอเคโอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ
ทำไม ทำไมหน้าเหมือนขี้เกียจมาก เห็นหน้ามาไหมขี้เกียจแรงกบพี่จก
ใช่
อ๋อ ไปห้องน้ำมาเหรอ
อ๋อใช่
แต่ทำไมพามามาอื่น
ไม่รู้ปกติมาชมผมมา มา
นั่ง นั่ง นั่ง
โอ้
มือ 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 เก่งมาก เข้าใจไม่ค่อยเลียมือใช่ไหม ใช่ไหม
โอ้ โอ้ พูดอะไรตอนนี้ ทำไมให้มือ ใช่ไหม
จำไม่ได้